กับไบค์ก่อนละ
ที่เราโดน
กับไบค์ก่อนไหม เรื่องนู้นเลย
ที่เราโดนพี่พลอยพัดเอ้ยไม่ใช่พี่พลอย
ชาวเน็ต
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 เราเน็ตพาดพิง
ว่า เราเป็น
เปิดมา
ว่าเราเป็น
ของพี่พลอย
เออ
พี่ทูหนูมีอะไรสนิทกับพี่ทูจริงไหมคะ
เรามีอะไรจะชี้แจงไหมลูก
ในส่วนของเรื่องนี้นะคะนิ้งพูดได้แค่ในส่วนของนิ้งเนาะ สำหรับพี่เขาอ่ะนิ้งก็ยังเป็นพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เรารักแล้วก็เคารพอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน คือ
สำหรับภาพยนตร์สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อบัตรชม
อะไรนะคะ
ที่ผู้หญิงผู้ชาย
ภาพยนตร์เรื่องร้อยขานะครับในโรงภาพยนตร์ที่
พี่ผู้หญิงอีกคนนึงเป็นเพื่อนค่ะ อีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน
อ่า
9 และโรงภาพยนตร์ที่
ก็ในส่วนของพี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพรักเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
4 สยามภาวลัยนะครับเรียนเชิญลูกค้าเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะค่ะจริงๆแล้วเราได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ส่วนท่านใดที่ต้องการซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์น
แล้วเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
ลูกค้าสามารถใช้บริการบริเวณชั้นที่ 6 ได้เลยนะครับ
นี่ว่า มันผ่านมานานแล้วแล้วมันเคลียร์ไปจบแล้ว
ตอนนี้น้องๆเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในส่วนของ
มันก็เลยไม่มีอะไรแล้วค่ะในตอนนี้
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะคะ
น้ำและป๊อปคอร์น เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรส
อะไรนะคะ
สิ่งที่คุยกันเป็นการเข้าใจผิดอะไรอะ
ในระหว่างการชม
นี่
คะ
ภาพยนตร์ให้กับลูกค้านะครับ
ขอไม่ลง detail ในเรื่องนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าพูดไปมันกระทบหลายฝ่ายใช่
ลูกค้าสามารถใช้บริ
เออ
มัน
แล้ว
ไม่
การ
ตอนนี้มัน
ในบริเวณชั้นที่ 6 ได้เลยนะครับ
ชื่อเราอ่ะชื่อเรามันกระจายไปเยอะมากมันมีข้อมูลไหนที่มัน
ในส่วนของห้องน้ำเรามีให้บริการ
ไม่เป็นความจริงบ้างที่ลิงอยากจะพูด
ด้านฝั่งโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยทั้งสองฝั่งนะครับ
จริงยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่ามีข้อมูลไหนหมายถึงว่าไม่ได้เข้าไปดูว่ามันมีแต่ว่าเห็นบ้างว่าเอามันมีเรื่องนี้ว่าพี่พลอยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งลิฟต์ติดตัวก็มีห้องน้ำให้บริการอีกหนึ่งจุด แต่ว่าตอนนี้ลูกค้ายังพอมีเวลาใน
ขอ
แต่ว่า
การเลือกซื้อในส่วนของน้ำป๊อปคอร์นและห้องน้ำนะครับ
เนี่ยแหละค่ะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราได้เกิดการคุยแล้ว
ขออนุญาตถามแล้วกันว่าเป็นมือที่สามจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ นิ้งคิดว่า นิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นที่สามของใครค่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องของเพื่อนก็คือ
อืม
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะพอไม่มีอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงมันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อมันเป็นแค่เพื่อนกันก็เป็นแค่เพื่อนกัน
แสดงว่ากับครูนี่คือเพื่อนจริงๆ
ใช่ค่ะกับคือแล้วหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไม่
ความสัมพันธ์กับครูไม่
สนิทกันแค่ไหนอะคะ
ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรต่อหรือยังไงคือไม่ได้คุยเลยอะค่ะ
เออ กับครูไม่เคยใช้คำว่าแฟน
ไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอนค่ะไม่เคยใช้คำว่าแฟน
คือตอนนี้มันมีภาพหนูกับพี่ทูสนิทกันออกมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยมันเป็นภาพเก่าไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ยถ้าโซ
มันนานมากแล้วค่ะ เรื่องนี้มันนานมากแล้ว แล้วก็มันผ่านมานานแล้ว แล้วก็เลยคิดว่า จริง ๆ แล้วมันได้พูดคุยกันอย่าง ได้พูดคุยอย่างบริสุทธิ์ใจอะค่ะ แล้วมันก็นิ้งก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว
ระยะเวลาที่บอกว่านานนี่คือกี่เดือนกี่ปี
สักเท่าไหร่แล้วเออ
นี่ว่านิ้งพูดไปหมดแล้วค่ะว่ามันผ่านมานานแล้ว แล้วเราน่าจะ move on จากเรื่องนี้ได้แล้วอะไรเงี้ย
เราคิดว่าการเคลียร์ของเราครั้งนี้มันจะทำให้เราหลุดคำครหานี้หลุดความสงสัยนี้ไปได้ไหมคะมันเคลียร์หรือยังในความคิดเรา
นี่คิดว่าเมื่อกี้นี้ตอบชัดแล้วนะว่าแบบมันไม่มีอะไรอะค่ะ มันไม่มีอะไรหมายถึงว่านิ้งได้เคลียร์ได้คุยแบบสมบูรณ์แบบได้ บริสุทธิ์ใจกับพี่เขาแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ผ่านมานานแล้ว
งานของนิ้งนี่คือช่วงที่พี่ถูกคบกับพลอยอยู่ไหมคะ
มันผ่านมานานแล้วค่ะมันผ่าน
คืออันนี้เห็นชาวเน็ตเขาบอกว่าพี่พลอย unfollow เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราเห็นไหมคะหรือว่าได้เห็นจากข่าว
ค่ะ
รู้ไหมเอ่ย
แล้วไปดูไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
พี่พลอย
นิ้งนี่เห็นจากข่าวค่ะ แต่ว่า นิ้งบอกตามตรงว่าพี่พลอยยังเป็นพี่ที่นิ้งรักและเคารพอยู่ดีค่ะตอนนี้ผ่าตัดพี่พลอยส่งผลไม้มาให้นิ้ง Simple Food นิ้งเจอพี่พลอยพี่พลอยเคยให้บัตรคือพี่พลอยก็ยังเป็นพี่ที่เรารักและเคารพอยู่ดีค่ะไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก็ยังติดต่อกันก็ยังคุยกันดี
ส่งไปบอกพี่พลอยไหมคะว่ามันแบบ
ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องก็เพิ่งเกิดเมื่อวานเนาะแล้ววันนี้ก็นี่ก็ทำงานทั้งวันเลย
แล้วอยากจะคุยหรืออยากจะทำความเข้าใจกับพี่เขาไหม
จริงๆค่ะ
นิ้งว่าเรา move on จากเรื่องนี้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนิ้งคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกับพี่เขาอะค่ะ
อืม
เอาเดี๋ยวขอถาม
มันเหมือนที่เข้าใจกับตอนนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
มากกว่าค่ะมันเป็นเรื่องที่นิ้งน่าจะต้องคุยกับพี่เขามากกว่าแล้วเราก็เลยคิดว่า
งั้นขอถามนี้ข่าวนี้มันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างตอนเนี้ย
อืม
จิตใจความรู้สึกหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวนี้มีผลกระทบกับจิตใจความรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
เครียดไหมทำให้เราเครียดหรือเปล่าทุกข์ไหมนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านไปอะค่ะหมายถึงว่า ไม่ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องผ่านมันไปแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่านิ้งรู้สึกว่าที่นิ้งคุยอย่างบริสุทธิ์ใจหรือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะ นิ้งว่านิ้งเคลียร์มันแล้วหมายถึงว่านิ้งว่านิ้งทำพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วอะค่ะอย่างที่บอกว่า นิ้งรู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นเนื้องอกแล้วแบบว่าพรุ่งนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นขึ้นมาได้เลยเนาะ หลายๆอย่างเราเลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเราแบบซื่อสัตย์แล้วจริงใจมันคือโอเคแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากนี้กับคนที่กำลังพูดถึงเราในโซเชียล ไปแบบหลายๆอย่างที่
มันอาจจะแบบ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องมันแบบไปกันใหญ่แล้วเราอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะไม่มีอะไรจะบอกเลยแล้วก็ คือนิ้งว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจความจริงเป็นยังไงเรารู้อยู่แก่ใจค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าความเป็นจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ทุกอย่างยืนยันได้ไหมคะว่าเป็นการเข้าใจผิดเท่านั้น
มีเรื่องอื่นจะอัปเดตไหมคะ
เรื่องนี้อัปเดตน่าอัปเดตสุดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ที่หนูได้พูดหนูสบายใจขึ้นไหมคะแบบพอได้
ตอนนี้อยากได้ความกระจ่าง
พอหนุ่มได้ออกมาพูดตรงนี้
พูดแล้ว เพราะว่า อาจจะแบบ ได้พูดวันนี้ไปแล้ว คาใจชาวเน็ต เห็นเธอไหม
ได้พูดเราก็ดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่าแบบ เพราะว่าเราก็ยืนยันว่าแบบ ความบริสุทธิ์ใจของเราคืออะไรตรงไหนแล้วเราพูดถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนิ้งคิดว่านิ้งพูดไปครบถ้วนแล้วว่าเรื่องราวมันประมาณนี้แล้วสำหรับครูก็คือมันเป็นแค่เพื่อนกันนะมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆ
ได้คุยกับพี่ทูไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
เราจะไม่ไปเรื่องอื่นกันจริงๆแล้วค่ะ
มันยังไม่เคลียร์ไงยังไม่เคลียร์
ว่าเราพี่ไบร์ท
อะไรนะคะคำถามคืออะไร
ตอนนี้นิ้งโสดไหมคะอ่ะ
อ่ะ
นี่โสดค่ะตอนนี้นี่โสดค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยถ้าจะถามประเด็นต่อไปก็คือถามต่อไปได้เลยค่ะเรื่องอ่ะ
อ่า อ่ะอ่ะพี่ไบร์ทพี่ไบ
พี่ไบ
ใช่ค่ะ
ร์ท
ร์ททำไม
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อีกคนหนึ่งคือพี่ไบร์ทยังไงคะลูก
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ตามแล้ว
ไว้
กับไบร์ทก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
อ่ะคือจะมีคน
อ่า
ชาวเน็ตไปจับผิดว่าเราใส่เสื้อเหมือนกัน
แบบว่า อ่า วันดูละครเวทีน่ะ
ทำกิจกรรมเหมือนกัน
อ๋อคือจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์บอกตามตรงว่าไลฟ์สไตล์เป็นคนเป็นใกล้เคียงกันมากด้วยความที่แบบเราก็เป็นคนเล่นกีฬาหรือว่า adventure อะไรเงี้ยค่ะคือไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันมากอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันก็เป็นปกติค่ะก็เป็นเพื่อนกันคือวันไหนว่างโอเคอยากไปนี่ไปนั่นพวกเราก็ชวนกันในกลุ่มอย่างที่เห็นว่ามีพี่เตอะไรเงี้ยค่ะก็ไปด้วยกันก็คือตามที่เขามี day off ของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ทำงานทุกวันพอวันว่างเขาก็แบบอยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อะไรเงี้ยค่ะเราก็พอเราออกมาแบบว่า เราก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าเอาไปด้วยกันอะไรเงี้ยหลังจากนี้มันจะได้ไม่ต้องเป็นประเด็นเพราะว่ามันไม่มีอะไรหมายถึงว่าเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอะค่ะ
ทุกคนสบายใจได้
ใช่คือมันคือถ้าไปวินคือคู่กันไปนี้ก็คู่กันเพราะว่าเวลาว่างก็คือเปิด
เออ
topic ขึ้นมาแล้วก็เถียงกัน
เออ
แค่นั้นนะคะมันเป็น
อย่างการ take care
แต่ไม่ได้ใช้เสื้อโมเดลอะไรกันตามที่
อ๋อถ้าเสื้อก็เป็นของเขาจริงๆค่ะคือวันนั้นใส่ไปดู
แฟนๆ
ละครเวที
มีเทศกาล
ไม่ใช่ ไปดู ไปโดนตี
เธอต้องเล่าว่าแอร์มันหนาวด้วย
ไม่ใช่ไปดู
นิ้งมองกล้องด้วยนะ
ลองตรงลูก
อ๋อพอดีขอโทษค่ะพอดีพอเขาถามก็เลยคุยกับฝั่งนี้
เออไปดูอะไรลูก
ไปด
ไปดูดนตรี
ูละครเวทีแพรวานใช่ค่ะไป
อ่าใช่
อ่า
ดูละครเวทีแล้วก็หนาวค่ะแล้วก็เขาก็มีเสื้อในรถเขาก็เลยเอาเสื้อมาให้แค่นั้นเองค่ะแบบมันเรื่องมันแบบ
อ่า
basic มาก
แต่คนเข้าใจไปแบบนั้นเพราะว่าแบบด้วยความไบร์ทใส่หมวกอะไรเงี้ยทุกคน
ก็คือก็
เออ
แบบว่านึกว่าอำพรางตัวไปอะไรเงี้ยแอบหลบไปอะไรเงี้ย
อ๋อ หนูว่าในส่วนของเขาเขาน่าจะอำพรางตัวอยู่แล้วไหมหมายถึงว่าแบบนึกออกใช่ไหมแบบถึงว่าไม่ได้เหมือนเราที่แบบว่าเขาก็อาจจะแบบต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ของฝั่งเขาเหมือนกัน
อ่า
แล้วได้คุยกับเขาไหมคะเรื่องนี้ว่าเอ้ยเรามีข่าวกันนะเราโดนจับ
ตอน
เปิดวาร์ป
เออ
เปิดวาร์ปกันอยู่อะไร
อะไรเงี้ย
จิ้นเหรอคะจิ้นเหรอคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ใช
ว่าแบบ
่
่
อ้าวเป็นแฟนกันไหม
หน้าเหมือนกัน
เออด้วยอะไรอย่างงี้
หน้าเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าแบบตลกคือแบบเวลามีคนเห็นอยู่ด้วยกันใช่ป่ะ react ทุกคนจะแบบเนี้ย
ยังไง
แล้วก็บอกว่ามึงสองคนหน้าเหมือนกันจริงด้วย
อ่า
เออ
แล้วก็แบบโอเคแบบก็เหมือนอะไรเงี้ยค่ะ
มีแนวซุบซิบไหมคะว่าอุ๊ยเป็นอะไรกันอ่ะทำไมถึงแบบ
เออ
มาด้วยกันเพราะว่าด้วยความที่เขาอาจจะแฟนคลับเยอะด้วยแหละเวลาไปไหน
เออสนิทสนมเออ
อะไรนะคะ
ด้วยความที่ไบร์ทแฟนคลับเยอะไปไหนมาไหน
ว่าแบบแฟนคลับเยอะคนจับตามองเยอะ
เออ
ค่ะก็แต่ว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ
มีโอกาสจะแบบว่าปิ๊งปังพัฒนากันไหมคะนิ้ง
พัฒนาไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะคือด้วยความที่แบบจริงๆแล้วเราเหมือนแบบว่าเวลาว่างเราก็มาเจอกันได้ทำเราไม่ได้คุยกันตลอดเวลาเราไม่ได้อัปเดตกันทุกเรื่องว่าแบบว่าวันนี้ทำอะไรมาอะไรเงี้ยตอนนี้ค่ะมันก็คือแบบว่าว่างอยากไปนี่ไหมอ่ะไปจอยกันแค่นั้นเลยแบบต่อยมวยไหมเจอต่อยกันแค่นี้ค่ะมันง่ายๆง่ายๆมากๆ
สเปคไหมคะไบร์ทมีสเปคไหมสเปคนิ้งไหม
คือไลฟ์
ต้องถามเขานะคะ
อ่า
อ่าเท่าที่
แต่หนูอยากรู้ว่าถ้าหน้าเหมือนกันเนี่ยคือไบร์ทสวยหรือหนูหล่อ
อ่ะ
อ๋อ
ทั้งคู่ไงสวยหล่อไง
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
หนูอยากรู้ว่าใครสวยแล้วใครแบบหมายถึงว่าแบบยังไง
ได้ทั้งคู่ได้ทั้ง
ก็น่าจะใช้คำว่าสวยและหล่อได้ทั้งคู่
แล้วหนูจะมีละครมีอะไรจริงด้วยกันจริงไหมคะ
<laughs>
ไม่มีค่ะยังไม่ได้มีงานร่วมกันนะคะ
เป็นแค่เพื่อนกัน
อะไรนะคะ
อ๋อแค่แบบรู้จักกันแต่ยังไม่ได้มีงานด้วยกัน
ใช่ค่ะรู้จักกันค่ะรู้จักกันนานแล้ว
ค่ะหนูกลายเป็นสาวฮอตชั่วข้ามคืนเลยรู้สึกไงแบบ
ไปเลยตอนเนี้ย อ่า
คนพูดกลาย
พูด
คนพูดถึง
เป็นสาวฮอตชั่วข้ามคืนเลยรู้สึกไง
ถึงที่คนหลายๆ คนพูดถึงอะไรอย่าง
อ๋อเหรอคะ
บ้างคะ
เงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันไม่รู้เลยว่า
กลายเป็นแบบสาวฮอตทุกคนพูดถึงหนูเพียงชั่วข้ามคืนหนูรู้สึกไงบ้าง
อ่ามีหลายๆประเด็นที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
อ๋อเหมือนที่พี่ๆอยากเจอหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย
เออใช่ ใช่เลย
inner จริงมาก
ใช่
ก็ไม่ ได้คิดว่ารู้สึกอะไรอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ธรรมดามากด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็เป็นเนื้องอกหรือเป็นโรค something อะไรเงี้ยแบบว่าหนูว่าไม่ได้ เป็นอะไรอะค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูเป็นอะไร
แต่
ต่อจาก
หนูสวยหนูสวยปานนี้โสดเหรอคะ
อะไรนะคะ
สวยขนาดนี้โสดเหรอคะ
สวยกับขนาดนี้หนูโสดเหรอ
หนูโสดค่ะ
อ่า
ขอย้ำเลยนะคะว่าหนู
มองตรงลูกมองตรงมองตรง
ทำไมโสดล่ะลูก
อ๋อหนูไม่หนูขอโทษ หนูอีกแล้วอ่ะหนูขอโทษหนูขอโทษ
ทำไมโสดอ่ะ
ไม่คือพี่เขาแบบฝั่งนี้แล้วเขาพูดแล้วว่าแบบเวลาพูดกับคนที่มันพูดมันหนูขอโทษ
เออไม่เป็นไร
อ่าพี่ขอโทษด้วย
อ่า
ได้ดู
และ
อ่ะ
ได้ดู
ค่ะ
ลูกสวยปานนี้ทำไมโสดล่ะคะลูก
ก็คิดว่าคือถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีก็ไม่มีดีกว่าค่ะเพราะว่าดีต่อใจใครก็ชอบถูกไหมคะหมายถึงว่า
อ่า เออ
แล้วถ้ามันมีแล้วยังไม่ดีนี่คิดว่าเราก็ไม่ได้รีบที่จะมีเพราะว่าเราก็ชอบทำงานค่ะชอบทำงานชอบแสดงชอบเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเป็นคนบ้างานมากคือถ้าแบบทำงานก็คือจะไม่เอาอย่างอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีของพี่ที่แบบไหนคะ
อะไรนะคะ
มีใครมาแวะเวียนจีบเราบ้างไหมจีบ
มีใครมาแวะเวียนนะคะไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
อยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหมตอนนี้อยากมีแฟนไหม
ไม่มีนะ ถ้ามีคือจริงๆแล้วนิ้งรู้สึกว่า นิ้งชอบมีความรักนะแต่อย่างที่บอกว่าคือเวลาเรามีความรักเนาะนิ้งว่าทุกคนชอบมีความรักดีกว่าทุกคนอยากจะมีความรักทุกคนอยาก feel love ทุกคนอยากอยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่รักเราอะไรเงี้ยซึ่งนิ้งก็อยากมีสิ่งนั้นแต่ว่าถ้าในเรื่องของแฟนอะถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีค่ะแล้วมันต้องมาบั่นทอนหรือว่ามันต้องมาทำร้ายเรื่องอื่นอีกอะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่มีดีกว่าเพราะว่าเราก็ยังมีพี่น้องครอบครัวแฟนๆที่แบบว่าอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยแล้วนี่รู้สึกว่า คือนิ้งรู้สึกว่านิ้งโอเคอ่ะนิ้งรู้สึกว่าแค่นี้นิ้งก็รู้สึกว่า appreciate กับสิ่งนี้แล้ว ที่นิ้งได้รับสิ่งนี้มาอะไรเงี้ยแม้ว่านิ้งก็ไม่ได้ หมายถึงว่าแบบ นิ้งไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเขาก็ยังคง support เราอยู่อะไรเงี้ยค่ะนิ้งก็เลยรู้สึกว่านิ้งโอเคแล้วกับแบบแค่นี้อะแบบหมายถึงว่าแบบ
อืม
แค่นี้อะ
แต่ถ้ามีแฟนนิ้งก็ไม่เป็นมือที่สามใครเนาะ
ผู้ชาย
อะไรนะคะ
ถ้ามีแฟนเราก็ไม่ไปแย่งใครมา
ถ้ามีแฟน
ไม่
เนาะ
นี่รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวายเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยงั้น ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอน
โอเค
โอเค
อ่า
ค่ะ
มือที่สามมันดูเหมือนหมายถึงว่าแบบเข้าไปพัวพันไปยุยงแตกแยกเนาะซึ่งนี้มั่นใจว่ามันไม่ใช่ค่ะ
อืม ผู้ชายที่ดีสำหรับนิ้งต้องเป็นยังไงคะ
โห
หล่อปะ
ไม่นะนี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเคมีที่มันแบบ รู้สึกแล้วก็ที่ดีเหรอคะเดี๋ยวขอคิดแบบ
เอาล่ะถามยาก
อ่ะ ข้อห้ามที่จะไม่เอาเลยอ่ะผู้ชายแบบไหนที่จะไม่
จริง
ถามน้องยาก
เอาเลย
โกหกค่ะหนูรู้สึกว่าเบสซื่อสัตย์และจริงใจยังไงก็ดีที่สุดหมายถึงว่าการทำแล้วก็โอเคก็แบบบอกหรือว่าอะไรคือยังไง
เออ
คือเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะคะหมายถึงว่าบางคนก็โอเคแบบนี้ไม่โอเคแบบนี้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตามมีรู้สึกว่าถ้าเราซื่อสัตย์และจริงใจอ่ะมันคือแบบฉันเป็นคนแบบนี้แหละเธอโอเคไหมไม่โอเคเราก็แค่แยกกันไปอะไรเงี้ยหรือถ้าเธอโอเคแล้วโอเคขนาดคือมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเนาะซึ่งจริงๆแล้วหนูอ่ะพูดอะไรไม่ได้หรอกพอถึงหนูจริงๆอ่ะหนูก็อาจจะโอเคในเรื่องนี้ของคนนี้ไม่โอเคในเรื่องนี้ของคนนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วถ้าเจอผู้ชายเจ้าชู้และโกหกนิ้งจะทำยังไง
เจ้าชู้และโกหก อุ้ยไม่เคยเจอเลยค่ะ
ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะยังไม่เคยเจอผู้ชายเจ้าชู้และโกหกนะ
อ่า
หนูไม่ได้มีแฟนเยอะค่ะ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อน
แล้วหนู